จะได้ไปเนี่ย พ่อแก่อ้วนไม่ต้องห่วงเราพ่อแก่อ้วน
ไม่อ้วนคือ
ห่วงแค่ว่าอย่าล้มอย่างเดียว แม่แก่ห่วงกินพ่อแก่ห่วงล้ม
กินไม่มีหยุด
เรื่องตกใจต้อง
ทำไมยังไม่มาเอารถตู้ไปเหรอนั่น
ตัวเอง มาก
โทรไปสิน้องเนื้อ
มาเอง
เพื่อนดีๆ สนิทกับเพื่อนมากๆมีเพื่อนเยอะๆ จะได้ช่วยเหลือกันได้
แล้วรถตั้งเตาที่ไหนเอาของ พี่เจ๊กเอามาให้เหรอ
เทพ Tewada รักษาคุ้มครองนะ
หน้าแบะๆไม่ได้
พ่อแก่ให้ไปนะดูแล ให้ดูแลปกป้องปกครอง ให้โชคให้ลาภ
น้องหนึ่งมีเหรียญเยอะไหมพุทธอะ ไม่มีเหรอ
แต่พระปู่
มีไม่เยอะ
คุ้มครองหมด
มีแต่ไม่เยอะ
แม่ซื้อเอา
ไม่เอา
มันได้ขนาดนั้นนะ
ซื้อเอาไปไหนแล้วเอาเก็บ
กินไปกินมากต้องสงสารแม่บ้าง เลี้ยงมาตัวนิดนึงว่ะสูงก็ไม่แก่แล้วยกดูสิ อุ้มจากโรงพยาบาลมาตัวนิดเดียว <laughs> ดูเถอะ
เป็นลูก ตั้งใจ
แล้วทำไมไม่มาล่ะคุณเงาะเนี่ย หรือไปแล้ว มันไปทางนู้นแล้วมั้ง
พ่ออยู่ตั้งข้างหน้าเหรอ
ไม่
ได้
พอกับข้างหนัก
ไม่อยากกลับเนี่ย
ไปเรียนหนังสือ